ใครอะ
อืมก็เจ้าชู้พอสมควร เขาเจ้าชู้ยังไงเขามีเมียแค่สี่คน
โอ้โห
เมียเจียงไฮ้มีสองคน
อืม
พะเยาหนึ่งคนแล้วก็ที่เชียงของอีกคนหนึ่งแล้วทุกคนเนี่ย เขาให้ประกอบกิจการหมดอ๋อแต่เมียอีกคนเขาไม่ได้ประกอบกิจการนะเมียในเชียงรายอีกคนไม่ได้ประกอบกิจการคนนั้นเขา เล่นไพ่อย่างเดียว แต่คนนั้นลูกสาวสวยนะเขาก็ได้ไอ้นั่น ได้ลูกเขยดีอะ
อืม
แต่เขารวยอยู่แล้วก็ไม่กลัวเลยเขามี เมียกี่คนเขาก็เอากิจการให้ทุกคนทำถึงไอ้คนที่ชอบเล่นไพ่นี่ไม่ทำงานอะไรเขาก็ยัง ให้เงินให้อะไรแล้วมันไปเล่นสนุกสนุกของมันน่ะ แต่ตอนนี้มันก็ต้องไปอยู่กับอีนี่ไอ้นี่นะลูกสาว ลูกสาวที่เป็นหมอ แล้วก็ คนที่ขี่รถมารับมาส่งตอนนี้เขาไม่ให้มันขี่รถแล้วนี่มันเก้าสิบปลายแล้ว แล้วมันไปบายพาสหัวใจมาไง แล้วมันอ่ะมันน่ะขี่รถได้แต่ว่าลูกสาวอ่ะ ที่เป็นหมออ่ะกับไอ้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  ลูกลูกสาวมีสองคนใช่ไหมเป็นหมอฟันคนหนึ่งเป็นหมอธรรมดาคนใช่ไหมลูกสาวที่เป็นหมอฟันมันผัวมันว่างมันก็ให้ผัวมันมารับมาส่งเอาแล้ว เขาจะเอาส้อมเสียบแล้วหมุนแล้วเจ็บหน่อยนะ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เจ๊เมืองทองครับเดี๋ยวก่อนนะเจ็บนิดนึงนะไม่นิดแต่เยอะเลยอะ วันนี้ เจ๊เมืองทองก็นั่งบ่น นั่งบ่นที่ตัวเองไปแม่สายและนั่งอยู่ในรถนานถึงสี่ชั่วโมง ก็ทำให้ตัวเองเอ็นไขว้หลังเจ็บ ตอนนี้ มาเจ็บหูแทนเอ็นไขว้หลังแล้ว ถึงแก้วหูแล้วนะเจ็บนิดนึง อ่าจบละจบละจบละ จบจบเลยครับหลุดหมดเลยครับคือหลุดออกมาทั้งยวงอะครับ แต่ไม่ได้หลุดจากแก้วหูเจ็บอีกรอบนะ
อืมอืม
เจ็บนิดนึง โอเค
อ่าฮะ
เป็นไง
เจ็บ
ก็เจ็บสิก็บอกว่าเจ็บนิดนึงออกหมดแล้ว
ออกยังออกยัง เอ๊ะทำไมเจ็บไปดูอ่ะ
ก็ตัวเองอะตอนที่เขาหมุนแล้วตัวเองก็ดึงหูหนีอยู่นั่น้อะเออมันก็หลุดอะสิ
โอ อืมจะทำไมเยอะงี้วะ
ก็จะไปรู้ได้ไงเขาหูตัวเองมาถามคนอื่น
เก็บไว้น่ะเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ทำไมจะเอาไปชิงโชคเหรอ
เอาไปดูเอาไปดู
ไปดูเพื่ออะไรให้มันหายคันหรือหายแค้น
อืมอืมหายขาด
ก็ เคยไหมเคยไหมครับ ที่แค่ขี้หูตัวเองออกมาแล้วอยากจะบี้จะแบนมันเพราะว่ามันทำให้เราแบบไม่มีความสุข เจ๊เมืองทองก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ดูขี้หูตัวเองแล้วรู้สึกหายคันได้ เพราะในใจก็จะรู้สึกว่านี่ไงมันออกมาแล้วไม่คันแล้วแต่จริงๆเนี่ย อีกไม่เกิน ห้าหก วันนะครับเขาก็ออกมาอีกเพราะว่า ยาละลายไขมันในเส้นเลือดอะที่กินเข้าไปเนี่ยยังไงก็ต้องขับไขมันออกเพียงแต่ว่าจะไปอยู่ในปัสสาวะอยู่ตามผิวหนังหรือว่าอยู่ที่หูอยู่ตามข้อพับมันจะไปทั่วเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครจะไปอยู่ส่วนไหนมากกว่าส่วนของเจ๊เนี่ยเขามาอยู่ที่หูครับ <laughs> บางคนเคยเป็นแม่ที่ซอกจมูกก็จะมีสิวเสี้ยนมีไขมันมีอะไรอย่างเงี้ย โอ้แต่พวกที่ออกที่หูนี่โอ้เยอะมากอย่างเมื่อวานโอ้พูดถึงเมื่อวานแล้ว เศร้าใจมากเลย ทำตังหายไปห้าร้อยกว่าบาท
อ่าทำไง
ไม่รู้ไม่รู้หายไปได้ไงแต่รู้ว่าเงินหายแต่ไม่รู้ว่าหายที่ไหน อย่างที่สองพอไปสนามบอลเสร็จ เชียงรายเจอกับบุรีรัมย์แพ้บุรีรัมย์ไปอีกศูนย์ประตูต่อห้า สู้ไม่ได้เลยไม่ได้สักเอิ้นสักหาว ระบบก็แย่โค้ชก็แย่ประธานก็แย่ กองเชียร์มีใจอย่างเดียวก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาเชียร์กันไป ตอนนี้ขี้หูของเจ๊ก็หมดแล้วนะ ตอนนี้แค่ปั่นเล่นๆให้มันหายคัน
อืม
เดี๋ยวก่อนนะด้านในมัน อ๋อตรงนี้เศษนิดเดียว ละลายแล้วละลายแล้ว ที่เวลาดึงแล้วเจ๊เขาจะเจ็บเนี่ย จริงๆเนี่ยโดยปกติเนี่ย ถ้าคนโดยปกติทั่วไปนะครับ ไขมันเนี่ยมันจะไม่เคลือบกับ ไอตัวแก้วหูนะ เพราะว่าแก้วหูมันน่าจะมีสารมีอะไรสักอย่างมันเหมือนกับไม่ติดอะนะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะเพราะว่าคนแก่บางคนเนี่ย ไขมันออกมาก็ไปติดแก้วหูได้เออถ้าถึงแค่ขอบแก้วหูก็พอเข้าใจนะแต่นี่มันไปติดที่แก้วหูได้อ่ะ ก็งงแล้วก็งืดมากเลยอะครับ งืดเอ่อ งืดนี่เออมันคำเมืองแปลว่าอัศจรรย์หรือว่าแบบแบบไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยได้ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะแต่โดยทั่วไปเนี่ยมันจะไม่เป็นกันนะครับ คือแค่ติดขอบหูเนี่ยตอนดึงออกมาก็เจ็บแล้วครับ นี่ดันไปติดเป็นแผ่นเลยเพราะดูจาก จากทรงขี้หูอ่ะมันไม่ได้เป็น คือถ้ามันวนแค่รอบหูใช่ไหมเราดึงออกมาปุ๊บแล้วคลี่ออกเนี่ยมันจะเหมือนหลอด นึกออกไหม แต่ของเจ๊เนี่ยมันเหมือนถุงกาแฟที่ตูดมันไม่มีรูรั่ว มันเป็นถุงอ่ะและอีตรงท้ายถุงนั่นน่ะมันไปติดกับแก้วหูอ่ะ ก็เลยงงมากแต่บางครั้งก็ไม่เป็นนะแต่เที่ยวนี้เป็น แกก็เลยต้องเจ็บเอาเวลาดึงอ่ะ ตอนหมุนก็เจ็บแล้วไง แล้วแกก็ดึงหูหนี เสร็จแล้วโอ๊ยเดี๋ยว ขอโทษลืมเสียงสอง พอแกดึงหูหนีใช่ไหม มันก็หลุดหลุดมันก็เลยต้องดึงใหม่ตอนนี้ก็เจ็บรอบสองอ่ะเจ็บสองรอบเลยวันนี้ แต่ไม่เป็นไร ผมไม่ได้เจ็บด้วย เอาแล้วสรุปเอ็นไขว้หลังตอนนี้นั่งอย่างนี้เจ็บไหมเนี่ย ทุกทีแกจะเดินจากรถมาขึ้นคนเดียวแล้วก็บ้านผมเนี่ยอีตรงหน้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นเอ่อเนินขึ้นมานิดนึงก็จะสูงกว่าระดับถนนเนี่ยประมาณสี่สิบเซน ถึงห้าสิบเซนเพราะว่า เอ่อจะบอกไงถนนที่ผมอยู่เนี่ยถนนที่อยู่ระหว่างกลางหมู่บ้านเนี่ยมันจะต่ำกว่า เอ่อระดับของน้ำคลอง นั้น อีคลองที่ มันไหลผ่านในหมู่บ้านผมเนี่ยมันก็จะมีเหมือนพนังกั้นน้ำเอาไว้อะเฮ้ยเออพูดง่ายๆเลย หมู่บ้านผมเนี่ยแม่งเหมือนแบบไอ้เนี่ยครับฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ <laughs> มีเขื่อนล้อมรอบ มีสายน้ำเอ่อตัดผ่านในหมู่บ้านสามสาย ไม่ใช่สิมันสายเดียวกันเนี่ยแหละครับแต่มันเลื้อยเป็นแบบงูอ่ะ เลื้อยเป็นแบบงูเป็นสามเส้นแล้วก็มีสามสะพานอ่ะ แล้วก็ผมอ่ะชอบเล่นสะพานที่ใกล้บ้านผมเพราะว่าผมจะเอาไปเล่นเรือใบ เล่นเรือใบถ่ายรูปอะไรตรงนั้นมันได้หมดอะถ่ายนกถ่ายอะไรได้หมดเลยนะมันมีนก นกกระเหว่านกเอ่อที่มันร้อง ตัวดำๆและหางแดงๆใช่นกกระเหว่าอ่ะ มันร้องบางทีก็มีนกกระปูดด้วยแต่ตอนหลังเนี่ยอีนกตัวใหญ่ๆแบบไก่นั้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่ามันมันเกิดจากอืม เมื่อก่อนเนี่ยคลองเนี่ย อีคูน้ำน้อยๆเนี่ยที่ว่าที่เข้าในหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นเหมือนระบบนิเวศระบบหนึ่งเลยไงแล้วเมื่อเมื่อเมื่อสัก ต้นปีหรือไงเนี่ยเขาว่าเอาแมคโคร มาขุดลอกคลองจนเกลี้ยงเลย อี ระบบนิเวศที่สัตว์ป่ามันเคยอยู่ไม่ว่างูหรือว่านกหรืออะไรปุ๊บมันก็กระจายออกไปเราก็เลยไม่เห็นนกอีนั่น แต่นกอีตัวนั้นน่ะมันก็ ย้ายไปอยู่อีตรงบ้านใกล้ๆบ้านนายกเขายังมีสวนอยู่ด้านในอ่ะและสวนนั้นก็ ปลูกต้นไม้ร่มรื่นมากเลยมันมันเป็นที่ดินที่ เขาอะทำเป็นสวนด้วยแล้วก็เพื่อหลบภาษีและขณะเดียวกันก็ เตรียมปลูกบ้านให้ลูกชายเขาก็มีลูกชายสามคนไง และด้านในเขาก็มีสวนอีกที่ตอนเนี้ย คือที่ดินน่ะมีทั้งหมดสามที่ลูกชายสามคนเนี่ยสามารถสร้างบ้านได้เลย นี่ยังไม่รวมที่ดินที่แกไปซื้อไว้อีก อ่าทางไปเอ่อ ไม่ยาวไม่ยาวไม่ใช่ไม่ยาวสิ บ้านผมเนี่ยออกจากหมู่บ้านเลี้ยวขวาเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ ไม่ยาวมันไปวัดตรงห้วยปะก้าวอันนี้ไม่ใช่ไม่ยาว เอออยู่ๆก็ลืมชื่อแถวบ้านผมเลย สงสัยผมจะเป็นอัลไซเมอร์ตอนนี้หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะอ่ะ จบแล้วคลิปนี้เอ้ยจบแล้ววะหูข้างนี้จบแล้วเดี๋ยวเราไปหูข้างนู้น ส่วนเพื่อนๆใครอยากสนับสนุนช่องโดยตรง ก็โอนเงินมาได้เลยนะครับธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ครับ บาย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 อะไรเราเดี๋ยวไปดูข้างนู้นอีกไปข้างนี้โล่งละไปข้างนู้นกัน โย่เรากลับมาข้างนี้กันต่อครับ จริงๆแล้วก่อนที่เราจะแคะเนี่ยผมหาเครื่องมือแล้วเครื่องมือผมอะหายไปชิ้นหนึ่งว่ะ
อ้าว
ก็ไม่รู้มันหายไปไม่รู้หายได้ยังไง เงินก็หายเครื่องมือก็หาย นี่จะทำลูกทำเมียหายนี่โดนด่าอีกแน่ๆเลย เอ้า เอ้า มุมนี้ มุมนี้ไม่มีขี้หูว่ะ
เออแค่ออกแล้วก็
อืม
แต่ว่าขอไอก็ว่า
มันติดแน่นอะ ไอชิ้นใหญ่ๆหลวมๆอะไรน่าจะดึงออกไปเพราะเล็บหมดแล้วอะ
สงสัยแค่ออกแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองแซะนะมันจะเป็นแผ่นบางหน่อยกลัวมันโดนเนื้อ อย่าดิ้นนะมัน เอ้ามันมันแข็งงี้วะ ทุกทีไม่ค่อยเจอขี้หูแบบนี้นะ อืมตกลงมันแข็งมันบางกันแน่วะเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย
แล้วก็แล้วก็
<laughs> นั่นไง ไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดก I love you ก็ ยังยากอยู่ครับ เออ แข็งมากอะ ต่อไปมันจะเจ็บแล้วนะมันจะใกล้ขอบหูแล้วนะ
ค่อยๆเลย
ก็จะพยายามไง แค่เตือนไว้ก่อนว่ามันจะเจ็บ มันมันไม่มีหนทางที่จะแซะแล้วอะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ส้อมเนี่ยเข้าไปหมุนแล้วก็เสี่ยง ถ้ามันหมุนได้เป็นวงมันก็จะหลุดออกมาเลยอย่าดึงหูหนีแบบเมื่อกี้นี้นะ ตอนนี้เสียบไปแค่ครึ่งเดียวนะแล้วหมุน ทวนเข็มนาฬิกา เจ็บนิดนึงนะ
อืมอืมอืม อืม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 
เจ็บนิดนึงถึงขอบแก้วหูแล้ว
อืม
อดทนหน่อยใหญ่แล้วใหญ่แล้วเอา อีบ้าขาดตอนครับ ฮ่าเรื่องใหญ่แล้วครับ เจ๊เราได้เจ็บรอบสองแล้วมันขาดตอน เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปดูว่ามันจะมีมุมให้คีบไหม อืมมันขาดตอนแล้วมันก็หดเข้าไปข้างในเลยอะครับ ขาดตอนแล้วหดแล้วก็เป็น แก้วหูด้วยเอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวจะลองเสี่ยงคีบดูก่อนว่าเขาจะดึงออกมาทีเดียวได้หมดไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีอื่นนะเจ็บนิดนึงนะ แน่เรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆเลย อ้าว ไม่ได้อีกก็ไฟไม่ถึงอะ พอเครื่องมือเข้าไปบังไฟมองไม่เห็นนะ ตอนนี้ปรับไฟใหม่ ลองอีกเที่ยวหนึ่งนะอย่าดิ้นนะ เห็นเห็นคิ้วหูละไฟบังอยู่ป่ะ โอ้ยบ้าเอ้ย เห็นคิ้วหูนิดเดียวเองนะครับ อีมุมไฟนี่ก็โดนบังอะเอาออกมานิดเดียวอีก
ฉันคอยอยู่
ไอไอเลยไอ ไม่ต้องเกรงใจ ก็เที่ยวนี้โอ้เที่ยวนี้กลายเป็นยากกว่าทุกเที่ยวเลยอะ อีคิ้วหูบ้านนี้ก็ไปอยู่ติดขอบแก้วหูเลย คือทุกทีมันขาดเพราะว่ามันหลุดออกมาก็ยังไม่มีปัญหา เที่ยวนี้ขาดแล้วดันเสือกหดตัวไปอยู่ด้านใน อ้าวเหมือนจะติดแล้วนะเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง อีบ้าขาดตอนอีก
อืม
อืมคือตอนดึงอ่ะมันไปล้างที่ขอบแก้วหูแล้วก็ตรงที่ว่าเนี่ย แล้วมันก็จะสะดุ้งแล้วเราก็ดึงช้าก็ไม่ได้ดึงช้าก็เจ็บดึงไวก็เจ็บ ไหนๆก็เจ็บแล้วต้องดึงให้ออกอะครับ เพราะไม่งั้นก็คันอยู่อย่างเงี้ย โอ้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะ ไฟไม่ถึงอะเดี๋ยวขอปรับไฟก่อน พอเครื่องมือเข้าไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันมันไฟมันไม่ถึงอะครับ เพราะเครื่องมือมันบังอะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก็เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่หน่อยวันนี้ อืมหามุมหามุม เจ๊ ระวังนิดนะใกล้แก้วหูมาก ก็คงได้แต่มุมนี้ถ้าไม่หลุดนี่ยุ่งยากกว่าเดิมแล้ว อย่าหดเข้าไปนะ อ่าออกครับแต่ออกยังไม่หมดนะออกมาแค่ครึ่งเดียว ยังเหลืออีกครึ่ง นี่
ไปใส่
อืม ยังเหลืออีกครึ่งไหม ก่อนนะขอดูก่อนว่ามันเป็นขี้หูหรือแก้วหู อ๋อเป็นขี้หูน้อยครับค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ได้แผ่นใหญ่อะไร เดี๋ยวผมจะแซะไล่เขาเปิด ให้มุมที่ผมคีบได้แล้วผมก็จะคีบ ขอแค่เปิดมาแล้วมีมุมคีบอย่างเดียวพอ น่าจะได้นะ เอ้ย เครื่องมือเครื่องมือเครื่องมือบางแสงเปลี่ยนมุมก่อน ก็ตอนนี้กำลังใช้สมาธิอยู่ กำลังว่าจะเล่าเรื่องตลกซะหน่อย อ๋อตลกไม่ออกแล้วเว้ย ไงดีวะเนี่ย อืมก็ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ขอแสงไฟหน่อย ก็ แค่มุมอ่ะ โอ้ย
อืม
ป้าเอ้ย อ้าวมันไม่ขยับอ่ะ
อืม ปล่อยให้มันหนาไหม
ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเกิดมันไปติดแล้วมันเป็นเชื้อรา
อืม
เจ็บนิดนึงนะจะลองดึงอีกเที่ยวนึงนะ ทนเอาทนเอาหน่อย อืม เนี่ยครับ ชิ้นเนี้ยออกไปอีกหนึ่งชิ้นดูว่าจะหมดยัง
เอายังเอายัง
นี่ไง
อืม หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนสิ เดี๋ยวเอาไฟส่องก่อนนะครับ เพราะว่าอีมุมขี้หูที่ติดแก้วหู แก้วหูเห็นแล้ว ขอบแก้วหูซ้ายเห็นแล้ว ขอบแก้วหูขวาเห็นแล้ว ขอบแก้วหูด้านบน เดี๋ยวนะ ไปดูแป๊บหนึ่งนะ มีสะดุดไหม ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ด้านนอก เดี๋ยวนะ เป็นขี้หูหรือเป็นหนังหู ทำไมมันไม่เหมือนเดิมมันเนี่ย อ๋อ หลุดแล้วครับ เป็นสะเก็ดขี้หู โอเค ไม่ ไม่มีติดแก้วหูนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ แก้วหูไม่ติดแล้ว ไม่ติดแล้ว โย่ หมดแล้วครับ เหลือเศษเล็กเศษน้อย เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาเข้าไปละลาย และหลังเข่ายังเจ็บอีกไหมเนี่ย
เจ็บอยู่
โอ้ กินยาไหม
อืมอืม
ทำไมไม่ยอมกินหรอ
เดี๋ยวค่อยๆเดินไป
ไม่ใช่ เขามียาคลายกล้ามเนื้อ
นะคะแล้วเรามีอยู่
มัน ไม่ใช่ ตัวนี้มันเป็นของนอก ของแพงอ่ะ รับรองแพงกว่าของหนีอีกอ่ะ ของไหนอ่ะ เพราะว่ามันหมอที่มันใช้เนี่ยมันใช้จากการฝังเข็มอ่ะ เมียเขาอ่ะ ไปหาหมอฝังเข็มมา แล้วเวลาฝังเสร็จแล้วมันต้องกินยาพวกนี้ เพราะเข็มที่มันทิ่มเข้าไปอ่ะ ลองนึกภาพเข็มยาวๆน่ะ
อืม
แปดเซนน่ะทิ่มเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็เอาปลายเข็มเนี่ยไปคว้านเอาอีผังผืดเนี่ยหลุดให้หลุดออกจากกล้ามเนื้อ ไม่งั้นมันก็บาดเจ็บกันอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วมันก็พอไปทำเสร็จมันก็ต้องกลับมา มันก็ต้องกินไอ้พวกนี้แก้ปวดแก้ระบมแก้อักเสบอ่ะ และยาตัวเนี้ย
เดี๋ยวกลับไปก็ไปเก็บที่บ้าน
โห มันมียาแก้ไอ้นี้ด้วย
เอาของโรงพยาบาลมาไง
เอ
คลายกล้ามเนื้อ
๊ะ ของโรงพยาบาลไม่ได้ให้ยาเคลือบกระเพาะ และไอ้ของโรงพยาบาลน่ะพอไปกินเยอะๆ รู้ไหมจะเป็นอะไรต่อไป โรคไตโรคตับ ยาแก้อักเสบพวกนี้ไม่ใช่ดีแล้วไม่ใช่มานับได้นับกินเล่น ตับกับไตเสียหมด อันนี้ไม่ได้ดูถูกโรงพยาบาลนะครับ แต่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นก็คือ คือหมอบางคนเนี่ยไปอ่าบางคนเนี่ย ไปปุ๊บไปโรงพยาบาลน่ะไปสแกนสมองไปทำนู่นไปประสาทอักเสบ ไปหาหมอปีสองปีก็ไม่หาย เราก็บอกว่ามันไม่หายหรอก เขาก็ถามว่าทำไมหมอไม่เก่งเหรอ ไม่ใช่หมอไม่เก่ง หมอเขาเขาบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้ายาที่โรงพยาบาลให้มายังไงมันก็ไม่หาย นอกจากจะ ไปเอายานอกถ้าไปเอายานอกเนี่ยคือก็ต้องจ่ายเพิ่มอ่ะเดือนหนึ่งอย่างน้อยก็เจ็ดหมื่นอัพอ่ะ
อืม
ซึ่งมันเป็นยาที่เกี่ยวแก้ระบบปลายประสาทโดยเฉพาะ ลูกค้าผมเนี่ยกินเข้าไปสามเดือนก็หายปวดจี๊ดจี๊ดจี๊ดเลยปลายประสาทอักเสบอ่ะ แต่มันก็แลกมาด้วยเดือนละเจ็ดหมื่นไง พอเดี๋ยวนี้พอดีขึ้นเลยขึ้นก็ลดยาลงมานิดนึงแล้วก็จากเดือนละเจ็ดหมื่นกว่าบาทตอนนี้ก็เหลือแค่เดือนละสองหมื่นเพราะว่าแค่กินแล้วควบคุมมันไว้เฉยๆบำรุงสมองหรืออะไรเงี้ยซึ่ง ค่ายาอย่างหนึ่งค่าความรู้ของหมออย่างหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าแพงครับ คือฝีมือเนี่ย เขาอาจจะไม่รู้เขาคิดกันยังไงนะเพราะเงินเดือนราชการมันน้อย สำหรับหมอในในความคิดของผมนะ หมอเก่งๆเนี่ยแล้วไปทำงานราชการเนี่ยแม่งเงินเดือนน้อยมากอันนี้ ไอ้ค่าวิชาชีพหรือค่ายาที่เขาเอามา รักษาให้คนหายเนี่ยพวกนี้เวลาเขาเปิดคลินิกมันก็เลยแพง คือถ้าคุณมีคุณก็ต้องจ่ายอะครับไม่งั้นคุณก็เอาเงินเก็บไว้แล้วคุณก็ทุกข์ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บคุณต่อไปแล้วกัน พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ข่าวล่าสุดเลยที่มันกินเหล้าแล้วตายกันน่ะ เหล้ายาดองอ่ะ แล้วผมอ่ะ เอารากกัญชาที่ผมปลูกอ่ะแล้วรากกัญชาสวยมากเลยแล้วผมก็เอามาล้างน้ำแล้วผมก็เอาไปแช่เหล้ากับอีเหล้าขาวที่เป็น คือเหล้าถูกต้องของเราอ่ะเสร็จแล้วพอเมียไปอ่านข่าวแล้วเจอข่าวในทีวีที่ คนกินเหล้าแล้วก็ตายจากกินเหล้ายาดองเมียผมแห่เอาไปเททิ้งหมดเลยครับ เหล้า แล้วก็กัญชารากกัญชาผม เมียเอาไปเททิ้งหมดเรียบร้อยครับบอกไม่ต้องกินเดี๋ยวตาย เราจะบอกเมียว่าเอออันนั้นมันเป็นเหล้าปลอมครับมีคนปลอมเหล้ามาขายแม่งปลอมแบบง่ายๆมันเอาเมทิลอ่ะ เอาแอลกอฮอล์สีขาวล้างแผลแล้วมาผสมเหล้าแล้วให้คนไปนั่งแดกกันอ่ะ ไอ้พวกนั้นคือมัน จริงๆเนี่ยเหล้าพวกนี้ผสมในปริมาณน้อยยังไงก็แล้วแต่พอกินต่อเนื่องก็ตายอยู่ดีอะครับ สุดท้ายตอนนี้มีคนตายไปเอ๊ะ ข่าวล่าสุดกี่คนไม่รู้นะ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวผม มากที่สุดรู้สึกว่าจะอยู่ในซอย หทัยราษฎร์ที่มินบุรีนั่นนะเพราะว่า หลานสาวผมเนี่ยขับวินมอไซค์วินเดียวกับไอ้คนเนี้ย แล้วก็ถ่ายรูปอยู่ในโรงพยาบาลมาก็คือคนนี้นั่งกินกันสองคนคนนึงเนี่ยตายไปแล้วแต่คนนี้กำลังพังงาบพังงาบอยู่ หมอก็กำลังยื้อสุดชีวิตแต่สภาพที่เห็นก็คือ หายใจเองไม่ได้ สอดท่อเข้าไปแล้วก็ให้ใส่ ให้อาหารทางท่อครับ แล้วก็ขี้เยี่ยวก็ใส่สายยางอย่างเดียวกับแพมเพิร์ส แล้วก็คือพอมันไม่กินอะไรในขี้ไม่ค่อยแตกแล้วครับขี้ไม่ออกขี้มันก็ไม่ไม่นั่นเพราะว่ารู้สึกว่าขี้มันแตกไปตั้งแต่ตอนที่มัน เหมือนคนจะตายเคยเห็นไหมที่เขาบอกธาตุไฟแตกขี้เยี่ยวแตกอะไรเงี้ยมันก็เละออกมารอบนึงแล้ว แล้วหมอเขาก็พยุงแล้วมันไม่ได้กินอาหารอะไรมันกินแต่น้ำเกลือแล้วก็กินน้ำกินน้ำเกลือน้ำแล้วก็ไอ้ท่อที่สอดที่ไปช่วยเหมือนท่อแอคโคหายใจน่ะ ตึกตึกตึกพอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันอักเสบมากๆเดี๋ยวก็ต้องเจาะคอครับ พอเจาะคอก็ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็เตรียมตัวอีกครับติดเชื้อในกระแสเลือดโอ้ มันจะเป็นเคสเป็นเคสเลยนะ คือถ้า มันสอดท่อเข้าไปแล้วยังหายใจไม่ได้แล้วอักเสบเยอะมันก็เจาะคอ นี่คือเคสของการรักษานะ แล้วก็โดยโดยโดยธรรมชาตินี่ที่ผมฟังมาจากคุณหมอนะ คือโดยธรรมชาติเนี่ย ร่างกายของแต่ละคนมันมันจะมีกลไกในการป้องกันตัวเองมันไม่ใช่ว่าคนเราจะตายง่ายดายก็จริงนะแต่ก็ไม่ใช่ว่ารักษาไม่ได้นะ ถ้า ถ้าในร่างกายคือในโดยพื้นฐานนะถ้าร่างกายของคนป่วยดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะฟื้นตัวเร็ว แต่ก็ดูไม่รู้เล่าเรื่องตลกดีกว่า เรื่องตลกล่าสุดเลย
อืม
อ่า เพื่อนของเมียมาเล่าให้ฟัง ก็นั่งกันอยู่แล้วมันก็ผัวมันเนี่ยผัวผัวของเพื่อนเมียเนี่ยนะ
อืม
ผัวมันรูปหล่อ และอีน้องเมียเนี่ยก็ชอบเข้ามานั่งใกล้มั่งมาใกล้มากายอยู่ตลอดคือผัวรำคาญนึกออกไหม
อืม
ออกจากห้องน้ำเสร็จก็แกล้งผ้าหลุด เฮ้ย ออกจากนู่นเสร็จออกนี่แบบคือกินข้าวไปนู่นไปนี่ก็ชอบแบบมาแตะอัง
อืม
ไอ้เราก็บอกเฮ้ยทำไมเป็นงั้นแบบเป็นเราเราดีใจตายห่าเลยน้องเมียมากระแสกระแสอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
ผัวไม่ชอบเว้ย ผัวก็มาฟ้องเมียแล้วมาเล่าให้เมียฟังกลัวเมียจะเข้าใจผิดเนี่ยหรอไหมเมียมันฟังแล้วก็ขำอ้าวแล้วตอนนี้ผัวเป็นไงอ่ะเมียผมก็ถาม เพื่อนมันใช่ไหม อ๋อตอนนี้มันสบายใจแล้วทำไมอ่ะน้องกูแม่งจับได้ใบแดงไปเป็นทหารแล้ว
อืม
เอ้าเจ๊ไม่ขำเหรอ น้องเมียเป็นผู้ชาย <laughs> มันถึงไม่เล่นด้วย
เออแบบผู้หญิง
ใช่ตอนแรกผมฟังมันอ่ะ ฟังมันเสร็จสักพักผมก็ขำอ่ะขำแล้วผมไม่อยากโดดถีบ อีเพื่อนเมียผมมากเลยมันมันเล่าหน้าตายมากเลยอ่ะแต่ตอนมันเล่ามันเล่าเป็นคำเมืองมึง มึงยังบอกโขดน้องมึงกูไปโขดจะได้มึงกูมีน้องคนเดียว
อืม
ใช่ไหมเออแล้วผัวมึงว่าจะได้ ผัวกูมันก็มาฟ้องกูอะกะแต่กูก็เฉยอย่างเดียวอะกู ปะเจื้อแล้วก็ผัวกูเนี่ยไปยุ่งกับน้องกูกูก็เลยไม่สนใจมันอะได้จะขำ
อืม
เออมึงนี่เป็นปี้สาวที่แสนดีอะ แล้วตอนนี้ผมว่าจะได้จะไม่ว่าจะได้ กูไปบอกมันตะวานนี่ทำไมอะ ปิ๊กมาบ้านได้แล้ว <laughs> ทำไมอ่ะอ๋อน้องกูจับได้ใบแดงแล้ว <laughs> ไปเกณฑ์ทหารจับได้ใบแดง <laughs> น้องเมียเป็นผู้ชายป้าจบละไปคลิปหน้ากัน
อืม
ท่าน เอ่อสมาชิกครับอย่าลืมนะครับสุขภาพดีมีความสุขมาเป็นที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องใดๆไม่สำคัญ
ให้ให้ขั้นนี้อีกทีดู
อ๋อปั่นเล่นอีกที
เออ
ได้สิเดี๋ยวได้เราคิดเงินเพิ่มจากร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยสี่สิบ
ได้
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายครับ